San Zhi Pod City ครับที่ Taiwan คือชื่อที่คนจำนวนมากเรียกมันในวันนี้ แต่ในวันที่มันถูกออกแบบขึ้นมา ไม่ได้ตั้งใจที่ถูกตั้งใจให้เป็นสถานที่ลึกลับครับ ไม่ได้ถูกวางให้เป็นเมืองผี และไม่เคยถูกคิดให้เป็นเรื่องเล่า ชวนขนหัวลุก มันถูกออกแบบมาให้เป็นสัญลักษณ์ของอนาคตครับ เป็นเมืองพักผ่อนริมทะเลของคนยุคใหม่ ที่จะรวมสถาปัตยกรรมล้ำยุคเทคโนโลยี และความฝันของชนชั้นกลาง Taiwan เอาไว้ในสถานที่เดียว โครงการนี้ครับ เริ่มต้นช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เป็นช่วงเวลาที่ Taiwan เติบโตอย่างรวดเร็ว ขยายฐานเศรษฐกิจครับ ขยายเมือง ชนชั้นกลางมีมากขึ้น และความเชื่อหนึ่งที่ฝังแน่นในสังคมนั้นก็คือ อนาคตจะดีกว่านี้เสมอที่ SanZhi PodCity ครับ ถูกวางให้เป็นเมืองตากอากาศสุดล้ำ